สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก วันนี้ท่ามกลางเสียงนกร้องและก็ทุ่งหญ้านะคะ ทำสวนทั้งวันเลยใส่เสื้อตัวนี้ตัวเดียวนะคะ เพราะว่าอยากได้ วิตามินดีจากแดดล้วนๆค่ะ จะได้สร่างไข้หวัดนะคะ <laughs> สร่างไข้หวัด โอ้ยไม่หายสักทีนะคะ ก็ต้องออกมาสู่แดดนะคะ นั่งอยู่กลางแดดตั้งแต่ 10 โมงเช้าได้มั้งคะ เวลาขณะนี้กี่โมงก็ไม่รู้10 โมงเช้าตอนนี้ก็ 16:16 นะคะ เลขที่ออก 1616 <laughs> เวลา 16:16 ป๊าด อะไรจะสวยขนาดนั้น นั่งทำงานอยู่ที่สวนสตรอเบอรี่ ที่อยู่ตรงบริเวณสวนครัวเก่านะคะ ซึ่งเคยถ่ายคลิปสั้นให้ดูนะคะว่าสตรอเบอรี่ของแม่น้องข้าวจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจล้อมรั้วค่ะ ตัดสินใจล้อมรั้วแล้วก็ดายหญ้าพรวนดินรดน้ำนะคะ ตอนนี้ก็กระชุ่มกระชวยขึ้นมาแล้วค่ะ พอ เขาออกใบ คือแตกใบหลังจากที่น้องกวางมากินใบเกลี้ยงเลยนะคะ เกือบเกลี้ยงนะคะ แล้วเขาก็ออกใบมาสวยงามก็ออกดอกออกผลแล้วค่ะ แล้วก็จะรอให้ ผลเขาออกเสร็จช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เราก็จะลงสตรอเบอรี่ต้นสวยๆใหม่ค่ะ ส่วนที่ต้นที่เขาไม่ค่อยงาม เดี๋ยวก็คงจะต้องใส่ปุ๋ยขี้ไก่ให้เขาแบบ งามขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มแปลงสตรอเบอรี่ ไม่รู้จะทำไหวแค่ไหนนะคะ ก็ทำตามเท่าที่ทำได้ค่ะ สภาพอากาศมีลมมีแดดมีฝนก็จะแบบจะไม่ค่อยสบายก็จะไม่ได้ทำนะคะ ก็จะเข้าบ้าน ค่ะ ก็นั่งคุยกันในช่วงเวลาที่ บ่ายแก่ๆนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ เมื่อวานก็คือออกไปข้างนอกทั้งวันเลย 2-3 วันมานี่ก็ออกนอกบ้านอยู่ประจำ <laughs> พอดีเขามีอะไรนะ ลดราคาพิเศษนะคะ เสื้อผ้านะคะ เราอยากได้ของดีๆนะคะ เราก็ต้องรอช่วงที่เขาลดราคา อันนี้ลดราคาเนื่องจากว่ากิจการจะปิดนะคะ ก็ได้ของที่ มีราคาจะเรียกว่าของแบรนด์ก็ได้ปกติคุณแม่น้องเขาก็ไม่ค่อยได้ติดแบรนด์อะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่า ของดีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ราคาถูกอะค่ะ ของดีฟรีไม่มีนะคะพี่น้องจ๋าเราก็ต้อง ทำงานทำเงินดูเด็กน้อยปั่นจักรยานนะคะ <laughs> ผ่านไปเฉยเลยทำงานทำเงินค่ะ ของดีนี่ราคาแพงแล้วก็หายากอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนของที่พอใช้ได้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั่วไปตามร้านทั่วไปนะคะ ก็คือว่า มันก็ไม่ถึงกับแบบเลิศประเสริฐศรีนะคะ แล้วก็ จะให้ของดีคือติดลมบนใช้แต่ของดีไหม มีราคาไหม มีแบรนด์ไหม ไม่ใช่นะคะ ก็ แล้วแต่โอกาสค่ะ แล้วแต่เงินในกระเป๋านะคะ อยู่อย่างสบายๆ ไม่ต้องไปทุกข์ร้อนเดือดร้อนไม่ถ้าเราใช้แต่ของแบรนด์เนมเนี่ย วันหนึ่งมันก็จะจมไม่ลงนะคะ จมไม่ลงแล้วเราก็จะรู้สึกแย่กับการที่ต้องมาใช้ของธรรมดากระเป๋าผ้าเย็บอะไรอย่างเงี้ย แต่เนื่องจากคุณแม่น้องข้าวนี่มาจากอะไรอะ ชนบทประเทศไทยใช่ไหมคะ การที่มาอยู่ในเมืองหรือว่าชนบทต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นโอกาสของชีวิต เราก็เรียกว่าเราปรับตัวเข้าได้กับทุกสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมเมือง ที่มีสินค้าหรือมีการใช้ชีวิตเลิศหรูอะไร แต่เราไม่ได้ติดนะคะ เราไม่ได้ติดการใช้ชีวิตเลิศหรู อยู่แบบชนบทติดดิน มือจิ้มดินดูทำสวนนะคะ ดูนะคะ มือคนทำสวนหน้าตาเป็นแบบนี้เด้อดูลายมือนะคะ <laughs> ตัว M นะคะ M แปลว่า money ค่ะ <laughs> ก็ มี M ทั้ง2 M เลยดูนะคะ M M ค่ะ เป็น double money นะคะ ก็ รวยค่ะ รวยมาก <laughs> รวยคือหมายความว่ามันไม่จำเป็นจะต้องรวยทรัพย์สินนะคะ แต่รวยทางด้านจิตใจค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย